สวัสดีจ้าเพื่อนๆเจอกับเสมอจันทร์อีกเหมือนเดิมก็ห่างหายกันไปแล้วก็มาตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ก็ <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถ้าเดินด้วยความทางสายกลางอีสานบ้านเฮาก็คือที่ทำให้เฮามีรอยยิ้มถ้าเฮาหนักไปเบาไป มันก็บ่ค่อยสมดุลนะจ้า <laughs> เมื่อการกินอาหารหรือ การออกกำลังกายหรือทำอะไรอย่างถ้าทำด้วยความพอดีก็จะได้ประโยชน์สูงก็จะเสมอจันทร์ก็จะพา เพื่อนๆมาดูอีกครั้งหนึ่งที่เป็นถนนคอนกรีต ของเทศบาล ที่เสมอจันทร์พำนักอาศัยอยู่ แถวๆนี้ก็เขาก็มีการก่อสร้าง วัตถุนิยมความเจริญของเมืองต่างๆนานานั่นเลยจ้ะก็ตามไปดูพร้อมเสมอจันทร์ สบายๆต่อไปอนาคตข้างหน้าก็จะมีคนมาสร้างบ้านอยู่แถวนี้ก็เป็นเช่นนั้นเองจ้า ที่อยู่อาศัยก็ทำให้เรา สะดวกสบายเพิ่มขึ้นจ้า ก็พร้อมที่จะเดินทางได้แล้วจ้า ไปเรื่อยๆนี่แหละจ้า เหมือนรถขายโอ่ง การก่อสร้างก็เป็น ความเจริญของเมือง ถ้ามีการก่อสร้างก็มี ผลประโยชน์นะจ้า ไปเรื่อยๆจ้า สิ่งแวดล้อมข้างทางการขับรถขี่รถก็ต้อง ดูด้วยนะจ๊ะ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เนี่ยจ้ะ พอมาเรื่อยๆดูเรื่อยๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คนงานเขาก็ ทำการพักผ่อนอิริยาบถ เนี่ยแหละจ้ะ คนงานก็พักผ่อนจ้าสวัสดีจ้า เดี๋ยวจะกลับมาใหม่จ้า จะกลับมาใหม่ จากการก่อสร้าง นี่แหละจ้ะ ก็เห็นกันแล้วไปเรื่อยๆเนี่ยจากคนนี้ก็พักอยู่ตรงนี้ ต่างคนก็ต่างมีอาสเน่แตกต่างกันไป เดี๋ยวก็จะกลับย้อนกลับไปทักทาย ท่านทั้งหลายแล้วก็ยุบไปให้เรื่อยๆให้ไปสุดก่อนจะว่าจะไปถึงที่ไหนกันแน่ มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค คนที่ใจบ่แน่เปลี่ยนแปลจัง ใจ <laughs> ก็เป็นเช่นนั้นเองจ้ะ ก็จะมาทะลุตรงที่ เป็นถนน ราดยางนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ไปเรื่อยๆอันนี้ก็แห้งแล้ว ถ้าไม่แห้งก็ไม่สามารถที่จะ มาขับขี่ตรงนี้ได้นะจ๊ะเพราะว่า อาจจะทำให้การก่อสร้างเขามีปัญหาได้จ้า ก็จะต้องมีการบอกกล่าวกัน เนี่ยเราจะ นี่เราจะมาเชื่อมตรงนี้ มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแคก็ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เป็นถนนลาดยางก็จะต้องระมัดระวังการข้ามถนนถ้ามีวัวมีควายข้ามก็จะต้องใช้ธงแดงยกเพื่อให้เป็นสัญญาณให้รถได้หยุดแต่จ้ะเพราะทุกวันนี้อย่างที่มีข่าวเช่นข้ามทางม้าลายก็ถูกรถชนได้ทางนี้ก็ต้องระมัดระวังกันจ้ะถ้าจะถึงคาดก็ต้องเป็นเช่นนั้นเองจ้ะถึงจะยกธงแดงแต่รถมาด้วยความเร็วสูงก็เอาเบรกไม่อยู่ก็เป็นเช่นนั้นเองจ้ะก็ต่อไปเสมอจันก็จะไป คุยทักทายกับคุณพี่ที่ท่านทำงานอยู่แล้วก็ ไปเรื่อยๆสนุกสนานมีรอยยิ้มมาแหละจ้า ก็จะไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นโรงเรียน ยินดีต้อนรับ อันนี้ก็เป็นธงสีแดงไว้ สกัด ควายหรือวัว เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าให้ฉันข้ามถนนไปเถอะ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็จะไปข้างหน้าต่อจ้า เนี่ยแหละจ้าก็เป็นตรงที่ทำยังไม่แห้งก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือตรงนั้น เป็นเทคโนโลยีช่วยให้ผ่อนกำลัง ผ่อนแรงให้สบายขึ้น ก็เกิดความสะดวกสบายแถวนี้ข้างๆทางนี้ก็อนาคตข้างหน้าก็จะมีคนมาสร้าง บ้าน อาจจะเป็นเสมอจันก็ได้ <laughs> ถ้ามีทุนในการสร้างจ้ะแล้วก็ไปดูใกล้ๆเครื่องได้เลยจ้า เนี่ยละจ้ะเครื่องที่ทำให้สะดวกสบายเพิ่มเติม ลดการใช้กำลังของคนก็ทำให้เกิดความสบายเกิดขึ้น ในปัจจุบันอนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีเครื่องที่ พิเศษหรือว่าอาจจะพัฒนาไปกว่านี้จ้าแล้วก็ไปดูที่การทำงานของ เจ้าหน้าที่เพื่อสร้างสรรค์ให้เป็นสวรรค์บนพื้นพิภพโลกตรงนี้ได้เลยจ้า
เอาก็รอนั่งมากันเนอะ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะจ๊ะสถานที่ตรงนี้เพราะว่าก็มีเจ้าหน้าที่ ฝ่ายการโยธาท่านก็ทำให้ ถนนเส้นนี้เป็นสวรรค์บนดินบนพื้นพิภพโลกทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่กับปัจจุบันเพราะว่าต่อไปก็จะเป็นสนามแข่งรถของวัยรุ่น หรือว่าจะเป็น <laughs> หรือว่าจะเป็น ชุมชนหมู่บ้านในอนาคตข้างหน้า เมื่อยมาจากคนกี่ทำงาน
เหนื่อย
เนาะถามแปลก
นี่ให้กำลังใจดีแหละแถวนี้
ถาม <laughs> จ้า แล้วก็ต่อไปอนาคตข้างหน้าก็จะมีคนในหมู่บ้านท่านก็จะอาจจะมี น้ำหวานหรือว่าต่างๆนานาก็เอามาฝากก็เป็นไปได้จ้ะ เริ่มแล้วจ้าตอนนี้ก็นำ การทำงานตอนนี้ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการ เดินเครื่องต่อจากเพราะว่าท่านได้พักหายเหนื่อยแล้วท่านก็ทำงานต่อจ้า ช่วงนี้ พักผ่อนหายเหนื่อยแล้วก็ลงมือทำต่อจ้า เนี่ยนะจ๊ะ เป็นความเจริญ เป็น เขาเรียกว่าการพัฒนาบ้านเมืองผลประโยชน์ต่างๆนานาการเดินทางที่สะดวกสบาย เนี่ยแหละจ้ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านให้หายเหนื่อย แต่ก็ไม่หายหรอกต้องพักเอาเอง เนี่ยจ้ะ ต่อไปก็จะเป็นการเริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วก็จะทำงานต่อจ้า สะดวกสบาย เทคโนโลยีผสมผสานการทำงาน นะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆจ้ะ ทำงานให้สนุกการงานเป็นสิ่งน่ารัก หลายๆคนก็ว่าอย่างนี้ บางท่านก็บอกว่าการทำงานเกิดความทุกข์ทำให้ร่างกายเหนื่อยล้า แต่ก็มีหลายท่านก็บอกว่าการทำงานเป็นสิ่ง น่ารัก ทำแล้วสนุก นี่แหละจ้ะ เสมอจังก็มีความสุขแล้วก็
สะใจเนาะ
เจอเรื่องราวต่างๆในชีวิตจะเจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ก็สบายๆสวรรค์บนพื้นพิภพโลกของเราสบายดีจ้า
มือแรงเด้อมือแรง